อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ อองรียืนยันอีกเสียง เมสซี่ควรได้บัลลงดอร์ในปีนี้มากกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ เธียร์รี่ อองรี ตำนานดาวยิงชาวฝรั่งเศสออกมายืนยันอีกเสียง ว่าลีโอเนล เมสซี่ควรค่าคว้าบัลลงดอร์ในปีนี้มากกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์แม้เออร์ลิงฮาแลนด์จะพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ก็ตาม ตำนานดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสกล่าวผ่านรายการของ ซี บี เอส Sport พร้อมยืนยันว่าเมสซี่ควรค่าแก่บัลลงดอร์ในปีนี้มากกว่าฮาแลนด์แม้จะพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ก็ตาม ผมหมายความว่าผู้คนมากมายสามารถถกเถียงกันได้ แต่สำหรับผมแล้วหากคุณได้แชมป์ฟุตบอลโลกในแบบที่เขาทำได้นั้น เราก็สามารถพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมรอบชิงได้ ในฐานะคนฝรั่งเศสผมผิดหวังเล็กๆกับฉากจบของมัน แต่คุณไม่สามารถพูดได้นะ ว่าเขาไม่สมควรได้รับมัน มีหลายต่อหลายคนอ้างว่านักเตะของแมนซิตี้เช่นฮาแลนด์และนักเตะคนอื่นก็สามารถพูดได้ว่าทำไมไม่ใช่ผม แต่คุณไม่สามารถพูดได้ว่ามันไม่ถูกต้อง หากเขาได้แชมป์สำหรับผมเมสซี่จบบายนะ ก่อนหน้านี้สื่อดังของสเปนได้ออกมารายงานว่าเมสซี่ดาวยิงอินเตอร์ไมอามี่และทีมชาติอาร์เจนตินาคือตัวเต็งในการคว้าบัลลงดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ส่วนการประกาศรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ ตุลา และเมสซี่จะเดินทางไปร่วมงานด้วยตัวเองอีกด้วย แมนซิตี้ยังตัวเต็งจ๋า แมนยูขยับ บอลอัปเดตราคาแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก แมนซิตี้เต็งหนึ่งบาเยิร์นรั้งเต็งสอง แมนยูขยับจาก ห้าสิบ ลงมาเหลือ สี่สิบ เช็คเรทล่าสุดแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกจากล้านภูเมืองผู้ดี บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษยังคงยกให้แมนซิตี้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังทุกทีมลงเล่นสามนัดรอบแบ่งกลุ่มกันแล้ว แมนซิตี้มีอัตราต่อรองคว้าแชมป์อยู่ที่ สองต่อหนึ่ง ขณะที่บาเยิร์นมิวนิกตามมาเป็นเต็งสอง เก้าต่อสอง หลังทั้งสองทีมเก็บชัยชนะมาสามนัดติดเหมือนกัน ส่วนแมนยูยังรั้งเต็งสิบเอ็ดเหมือนเดิม แต่ราคาขยับจาก ห้าสิบต่อหนึ่ง มาเป็น สี่สิบต่อหนึ่ง หลังเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเฉือนชนะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกน หนึ่งศูนย์ ส่งผลให้เก็บสามคะแนนแรกได้สำเร็จ อัตราต่อรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ อันดับหนึ่งแมนซิตี้ สองต่อหนึ่ง อันดับสองบาเยิร์น เก้าต่อสอง อันดับสามเรอัลมาดริด สิบสามต่อสอง อันดับสี่อาร์เซนอล แปดต่อหนึ่ง อันดับห้าอาร์เซนอล สิบต่อหนึ่ง อันดับหกปารีสแซงต์แชร์แมง สิบสี่ต่อหนึ่ง อันดับเจ็ดนิวคาสเซิล ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง อินเตอร์มิลาน ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง แอตเลติโกมาดริด ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง อันดับสิบนาโปลี สามสิบสามต่อหนึ่ง อันดับสิบเอ็ดแมนยูไนเต็ด สี่สิบต่อหนึ่ง อันดับสิบสองไลป์ซิกและดอร์ทมุนด์ หกสิบหกต่อหนึ่ง และอันดับสิบสี่ปอร์โต้ แปดสิบต่อหนึ่ง เป๊ปอวยฮาแลนด์สุดเจ๋งหลังซัดอีกสองในแชมเปี้ยนส์ลีก เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้ อวยยศให้เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เป็นพิเศษ ภายหลังดาวยิงนอร์เวย์กดสองประตูแรกในการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้ จากเกมบุกชนะยังบอย สามหนึ่ง ซึ่งเป็นผลทำให้สถิติกดในถ้วยบิ๊กเอียร์ไปแล้ว สามสิบเจ็ด ประตู จากการลงสนาม สามสิบสาม นัดกับ สาม สโมสร ภายหลังครองดาวซัลโวทั้งรายการแชมเปี้ยนส์ลีกพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้วด้วยการยิง สิบสอง และ สามสิบหก ประตูตามลำดับ ซีซั่นนี้ ฮาแลนด์เครื่องร้อนช้าเล็กน้อย เพิ่งจะยิง สอง ลูกแรกในแชมเปี้ยนส์ลีก อย่างไรก็ตาม นับรวมทุกรายการของซีซั่นนี้ ฮาแลนด์ก็ยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูจาก สิบสี่ นัด และยังเป็นการยิงในแชมเปี้ยนส์ลีก สามสิบเจ็ด ประตูจาก สามสิบสาม นัดกับ สาม สโมสร อย่างเรดบูลซาลซ์บวร์ก ดอร์ทมุนด์ และแมนซิตี้ เขามีแรงกดดันจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อซีซั่นที่แล้ว ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่แค่ซีซั่นที่แล้วด้วย เขาแฮปปี้ เขายิงประตูได้เยอะ แต่ผู้คนอยากเขาล้มเหลว หลังทำได้ ห้าสิบสอง ประตู บางทีเมื่อถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมของฤดูกาล เขาจะทำได้ดีกว่าตอนนี้ เรายินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่เขาเป็นคนที่มีความกระหาย ถ่อมตัว เป็นมืออาชีพที่น่าทึ่ง เป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยม เขามีส่วนร่วมในเกมและมีส่วนร่วมในกระบวนการของพวกเรา ผมเองไม่ต้องการให้เขาปักหลัก แต่ในกรอบเขตโทษ และรอที่จะทำประตู ถ้าเขามีส่วนร่วมกับการเล่นเขตโทษมากขึ้น เขาจะฉลาดมากขึ้นไม่ต้องสงสัยเลย เขายังมีความปรารถนาที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกด้วย มาเนโอคานจี้กองหลังแมนซิตี้ปลื้มคูณสองเท่า เพราะนอกจากจะทำประตูไว้บนรายการแชมเปี้ยนส์ลีกแล้ว การเป็นอดีตผู้เล่นบาเซิลมาพังตะข่ายอริคู่แข่งอย่างยังบอย มันแซบ อาคานจี้เบิกล่องที่สตาดิโอน ในเกมที่ปราบยังบอย สามหนึ่ง รักษาผลงานชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำจ่าฝูงของกลุ่ม จี การเป็นกองหลังที่ขึ้นทำประตูนับว่าเกิดขึ้นยากแล้ว แต่การเป็นคนสวิสที่ทำประตูที่สวิตเซอร์แลนด์แถมใส่อลิมันคูณหลายเด้ง ใช่เลยมันเป็นความรู้สึกที่แสนพิเศษ เรามีโอกาสมากมายในครึ่งแรกและครึ่งหลัง ผมคิดว่าหากใช้โอกาสที่สร้างดีกว่านี้คงกดได้ สองสาม เม็ดตั้งแต่ครึ่งแรก แต่นี่ไม่เกิดขึ้น เราก็เน้นมากขึ้นในครึ่งหลัง แต่มันกลายเป็นความคาดหวัง เปิดโอกาสให้ยังบอยเบิร์นด้วย เมื่อเราขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ไม่นานก็โดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แต่เราก็ตอบสนองด้วยการทำเพิ่ม สอง ประตู ผมดีใจที่เราได้ สาม แต้ม สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้เมื่อเปลี่ยนโอกาสแดนหน้าไม่สำเร็จ ก็ต้องนิ่งไว้และเดินหน้าบุกต่อไป อาคาจี้เคยเล่นให้กับบาเซิล ระหว่างช่วงปี สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบแปด ได้แชมป์สวิสซูเปอร์ลีกและ หนึ่ง แชมป์สวิสคัพ เป๊ป กัวร์ดิโอลานายใหญ่แมนซิตี้กล่าวชื่นชมริโก้ รูอิสที่เล่นฟุตบอลได้อย่างชาญฉลาด รวมถึงมองว่าทีมทำผลงานได้ดีแม้มีช่วงเวลาที่โดนตีเสมอ แมนซิตี้บุกไปชนะยังบอยเบิร์นด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ในแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สามเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ทำให้แชมป์เก่ามี เก้า คะแนนเต็ม มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมและการยืนตำแหน่งในเกมของเราก็ดีมากๆ ครึ่งแรกพวกเราขาดเรื่องของสภาพร่างกายที่อ่อนกว่าพวกเขานิดหน่อย ทำให้ดูเหมือนจังหวะปะทะตัวต่อตัวพวกเขาดุดันกว่า ในครึ่งหลังเป็นมาเทอุส นูเนสที่ช่วยให้พวกเราชนะ โดยรวมแล้วพวกเขายอดเยี่ยมมาก ชนะอีกเกมก็จะเข้ารอบจากการคำนวณแต้มที่มี และจากวันนี้ก็มีสองนัดเพื่อคว้าที่หนึ่ง ริโก้ รูอิสเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็ก และเขาเข้าไปอยู่ในด้านในตำแหน่งที่เขาเล่นได้อย่างชาญฉลาดมาก เขาสร้างเกมที่น่าเหลือเชื่อพร้อมกับโรดี้ กองหลังทั้งสามคนทำไว้ดีมากๆ ครึ่งหลังเจเรมี่โดกู แจ็คเกลีดรวมถึงเบโรซิวาที่ลงเป็นตัวสำรองต่างทำได้ยอดเยี่ยม มันเป็นเกมที่ดีจริงๆ เอียนมาเซนแบ็กซ้ายชาวดัตช์เตรียมอำลาเชลซีในเดือนมกรานี้เพื่อเป้าหมายที่สูงขึ้น และไม่มีความคิดที่จะกลับไปเบิร์นลีย์ มีรายงานว่ามาเซนยอมรับความจริงแล้วว่าไม่อาจเบียดแย่งตำแหน่งในทีมของโปเชติโน่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีได้ ดังนั้นจึงวางแผนที่จะอำลาถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม มาเซนกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรใหญ่อาทิเช่นแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนา ดังนั้นแบ็กซ้ายทีมชาติเนเธอร์แลนด์จึงมีทางเลือกที่ดีขึ้น หากได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจในเดือนมกรานี้ แต่หากไม่เป็นเช่นนั้น ก็พร้อมจะรอหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ ก่อนหน้านี้เชลซีตอบรับข้อเสนอ สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ของเบิร์นลีย์ในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์เมื่อ ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่กองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปฏิเสธโอกาสที่จะกลับไปยังถิ่นเทิร์ฟมัวร์ แม้ซีซั่นก่อนมีส่วนสำคัญในการพาทีมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกก็ตาม มาเซนเชื่อว่าเขามีโอกาสที่ดีในการต่อรองอนาคตของตัวเองในฤดูกาลหน้า ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของสัญญากับเชลซี และเมื่อคำตอบที่ได้รับจากโปเชติโน่ไม่เป็นที่น่าพอใจ เขาก็พร้อมจะออกไปเผชิญหน้าความท้าทายใหม่ๆ ในอาชีพการค้าแข้งของเขา สี่ ผู้ท้าชิงดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก หนึ่ง เออร์ลิง ฮาแลนด์ การตัดดาวซัลโวฤดูกาลที่แล้วไปก็ดูจะกระไรอยู่ ซีซั่นที่แล้ว ฮาแลนด์ซัดให้แมนซิตี้ไป ห้าสิบสอง ประตู โดย สามสิบหก ประตูนั้นเป็นการยิงในพรีเมียร์ลีก เป็นการยิงในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาล สอง โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โมซาลาห์ทำสถิติในการยิงประตูนัดเปิดสนามติดต่อกันเจ็ดฤดูกาล หลังจากที่ทำมาแล้ว หก ฤดูกาล เนื่องจากเขาไม่สามารถทำประตูได้ในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกเสมอเชลซี หนึ่งหนึ่ง ผ่านการทำสถิติไปอย่างน่าเสียดาย ปัจจุบันซาลาห์ที่ลดบทบาทจากยอดดาวยิงกลายมาเป็นตัวซัพพอร์เตอร์ แต่ตอนนี้ยังยิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว เจ็ด ลูก เป็นรองดาวซัลโวร่วมกับซงฮึงมิน สาม คัลลัม วิลสัน นี่คือหนึ่งในกองหน้าที่คิดว่า underrate ที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีก โอเคแหละสภาพร่างกายอาจไม่ได้สมบูรณ์ มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลา แต่เขาก็มักจะมีผลงานมาฝากลูกทีมได้อยู่เสมอ เช่นเดียวกับฤดูกาลที่แล้วที่ยิงให้นิวคาสเซิลไป สิบแปด ประตูจากการลงเล่น สามสิบเอ็ด นัด กลายเป็นนักเตะที่ยิงให้นิวคาสเซิลมากที่สุด นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ ที่อลันเชียเรอร์ทำไว้ ยี่สิบสอง ประตู อันดับสี่ มาคารัสฟอร์ด ฤดูกาลที่แล้วกลายเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการยิงประตูให้กับแมนยู นับตั้งแต่เปิดตัวเลยก็ว่าได้สำหรับมาคารัสฟอร์ด เพราะเป็นนักเตะคนแรกของแมนยูที่ยิงได้ถึง สามสิบ ประตูในทุกรายการ ซึ่งครั้งล่าสุดที่นักเตะแมนยูทำได้ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ที่โรบินฟานเพอร์ซี่ทำไว้ และเป็นนักเตะคนแรกต่อจากเวโรนี่ที่ยิงในโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ถึง ยี่สิบ ประตูในฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ